ดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันวันที่ 31 จ้ะพี่น้อง มีนาคม 68 จ้า สิ้นเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าคือเก่าเนาะ
แม่น
ป่านาจะรวยจ้ะพี่น้อง อำเภอนาจะรวย จังหวัดอุบลจ้ะ มื้อนี้มาหาเลาะเบิ่งบักจองอีกแล้วพี่น้อง หลังจากเมื่อวานเฮาก็หมานอยู่เนาะ
เมื่อวานเฮาก็หมานแหน่อยู่
แม่น มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ก็มาเลาะเบิ่ง แต่ว่าบักจองมันก็บ่ทันสุกนะพี่น้อง
เออ
บ่ทันสุกหลายนะ มันกำลังสุกบ่หลาย ป่าปลายเนาะ
เข้ามาป่าแรกเนาะ
นี่มันโลน เดี๋ยวพี่น้อง
เบิ่งติ มันโลนลงพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เอาบ่ได้เด้พี่น้องนี่ มันโลนลงมาเด้นี่
พุ่นทางหลังก็มีพุ่น มันโลน
แบบว่ามันล่มนะนะ
มันล่มแฮง
มันล่มมันก็วันหักนะนี่
เสียดายเนาะ
แม่น
มึงที่เอาในให้พี่น้องมึง
แต่ว่าซ้ำนี้เฮาก็บ่สามารถสิไปแช่ได้เด้พี่น้องนี่ แม่นเอาไปตากแห้งก็แช่บ่ได้ มันบ่บานเนาะ
เออ มันบ่ผุบ่บาน โอ้ย เสียดาย มันล่มแฮงเมื่อคืนนี่พี่น้อง แซงมันขาดลงมาเลย โอ้ย ต้นมัน ใช่ล่ะ
บ่เห็น
ซูมให้พี่น้องมึง
เห็นอยู่บ่
ปุ่นพี่น้อง เห็นอยู่
มันหลายอยู่เนาะ บักจองเนาะ
โอ้ย โอ้ย กำลังรุ่นนี้แหละพี่น้อง
หลาย มาพ้ออีหลอกจ้ะพี่น้อง
แต่ก่อนมาพ้ออีหลอกแล้ว
บัดนี้ ทั้งคู่
สิหาอีหลอกไปแกงเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น เลาะมาไกลเติบจ้ะพี่น้อง บ่เห็นหน่วยสุกมาจากหน่วยแห้งบ่มี แต่ว่าหน่วยดิบนั่นมีอยู่ เห็นหลายอยู่ มันบ่ทันได้แห้ง หาโง่เมื่อละบาดพี่น้อง สิเลาะไปเบิ่งหมากสะตอเนาะจ้ะ บ้านสิมีหน่วยบ่ มาช่วงนั้นก็บ่ทันมีหน่วย บ่ทันมี มันเป็นดอกอยู่ อีก 3-4 มื้อพุ้นล่ะพี่น้อง มันยังสิสุก ต้องมาเลาะเรื่อยๆจ้ะ เลาะเป็นโซนไป นี่ก็ต้นบักสะตอจ้ะพี่น้องนี่ ต้นสะตอป่า บ่เป็นหน่วยจ้ะ ปีนี้บ่จับเลยบักสะตอป่า หมากไม้แนวอื่นจับดีเนาะ บักสะตอบ่จับจ้ะพี่น้อง บ่มีเลยต้นนี้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง มันสิจับบ่เนาะ อีก นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง
บ่มี
หมากสะตอหม่องเขาเคยมาเอา บ่มีหน่วยจ้ะ บ่จับคือกันตัวนี้เนาะ หมากสะตอบ่จับเด้อจ้ะพี่นี่พี่น้อง แต่ว่าอาจจะเป็นบางต้นก็ได้ เบิ่งมาสองต้นแล้วบ่จับเลย นี่ต้นนี้ เป็นบักใหญ่เลย แต่กี้โอ้ยมาเอาเนี่ยพญาคอนแบบดกได้นี่พี่น้อง นี่พี่น้องก็บักไฟต้นหนึ่งจ้ะ อุ้ยดอกตัวนี้ดกนะมันเนี่ยก่อนสิซูมให้เบิ่ง เออ ดกอยู่ตัวละ ดกอยู่พี่น้อง ดกอยู่ตัวนี้พอได้อยู่ ก็บักไฟ บ่เห็นชัดปานใดเด้อพี่น้อง บักไฟ โอ้ ปีนี้บักไฟก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อัปเดตบักไฟให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ทันได้หน่วยใหญ่เด้อ พี่น้องก็คอมเมนต์ว่าให้ไปเก็บบักไฟ บ่ทันได้สุกเด้อจ้า เอามาเบิ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นที่เฮาเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกแล้วนี่ ดกคักดกแน่ เออ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้องพุ้นน่ะ แตงบ่ได้ปานใด
ละ ช่วงไหนมันสิพอกินพอเก็บ
พุ้นช่วงเก็บเห็ดพุ้นละพี่น้อง ช่วงเก็บเห็ดพุ้นละยังสิสุก โอ้ย แบบดกเลยพี่น้องเอ้ย ไฟปีนี้ต้นใดก็โอ้ย
เรียกว่าหมากสะตอบ่มีหน่วย
สะตอบ่เป็นหน่วยจ้ะ ขี่รถกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย จอด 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 พ่อใหญ่พร ที่ยังเหลียวเห็นเห็ดนั่น แม่นเห็ดบ่นั่น นั่นขาวๆนั่น
ลงไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดอ่อนจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็ดอ่อน นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย อ่อนอ่อน เออ พ่อใหญ่คอนไปหลอก ไก่กำลังเกิดบ่ กำลังเกิดเพิ่นว่า นี่พ่อใหญ่คอนลกมา ลกมารวมสิแก่นี่ เอาไปแกงเตือง ค่าหาพ่ออีก เออ ลงมาโลดนะ
กำลังซ้ำนี่หลาย
บ่ เอาหัวอันไว้เด้อ แต่ว่าไปปลูกบ่เกิดด้วยนี่ ไปปลูกนำดิน
เด้อ
เออ เอามา วีมา อีหลอกโขดหินจ้ะพี่น้อง โอ้ย อ่อนๆ พอดีแกงเลย แกงแซ่บด้วยนี่
นี่แล้วพอดี
จากเฮาหาหมากจองแล้ว ขากลับ เฮามาเห็นฮังมดแดงจ้ะพี่น้อง ก็เลยสิพากันเอา ซ้ำๆเลย
พันแขนเสื้อดีๆเนี่ย
บ่ มันสิกัดกัน เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง นี่มันสิมีไข่บ่พี่น้อง
เอาห้างผุนก่อนเป็นหยังอะ หักออกแน่นี่ เออ เออ แย่เหมือ
โอ้ บ่มีตัวนี้
บ่มี
ตัวนี้ก็บ่มี ผมเลือกตัวนี้
มีก็สิมีห้างนี่เด้อ
นี่เด้อพี่น้อง สิมีบ่ โอ้ มี มี มี
มีบ่ เอา สั่น สั่นลง มีบ่ โอ้ ไป ไป ไป
เครื่องไข่หน่อยไข่ใหญ่
ไป เอาออกไปเบิ่งทางเนาะ เบิ่งผลงานพี่น้อง
ห้างเดียว
ห้างเดียวได้นี่
จะไปแกงใส่อีหลอกเนาะ
แม่น
ใส่หวายนำจ้ะพี่น้อง
แกงใส่อีหลอกใส่หวาย
อีหลอกก็ได้สี่ห้าลำนี่ล่ะ ก็ได้ถ้วยหนึ่งนี่ล่ะ
แกงใส่อีหลอกใส่หวายใส่หน่อไม้เนาะ
แม่น หน่อไม้ก็มี มันมีเนี่ยก่อนสิไปหักหน่อไม้
โอ้ย พอดีเลยบาด แซ่บปานหยัง ย่างไปเรื่อย ยับไปเรื่อย หาอยู่ข้างทาง ใส่คือจังว่ามีห้างหนึ่งอีกอยู่ ข้างหน้า มีบ่
มาพี่น้อง หลังจากทำมาตะพูเนาะจ้ะ เอาก็สิมาเอาหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปต้มแก้วจ้ะ ไปต้มไปแกงจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ บ่ได้มาซอมเบิ่งทางหลังบ้านหลายมื้อละ เบิ่งติล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ อุ้ย ยาวเบิดเลย นี่ นี่ เอ้ย โป่งหน่อหลายแฮง บ่ได้หดน้ำเด้อนี่พี่น้อง มันเกิดเองมัน ฝนตกวังอ่ะ พุ้นละ จังซี่ล่ะ เอาอันนี้ก่อน พี่มาทางพี่ กำลังพอดีแกงเลยจ้ะ หน่อไม้งามๆเลย หน่อไม้สั่ง หน่อไม้เลี้ยงเด้อพี่น้องนี่ มันยาวเบิด นี่จังซี่ก็แกงได้ นี่ มาทางพี่บาน ต้นนี้ข้างล่างต้น หน่อไม้ชนิดนี้แห้งๆ ก็เกิดจ้ะ อีกหน่อหนึ่ง อีกต้องสิสองหน่อ อีกกำลังเกิดแซวอยู่ ฝนตกมาแฮงสิหลายแฮง นี่ พุ่นน่ะ นี่หน่ออวบเลย ปูน หลายเติบจ้ะพี่น้อง ปูน เฮาก็สิไปต้มไปแกงเนาะจ้ะ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเลยจ้ะ สิไปต้มไปแกงหน่อไม้ก่อนเนาะจ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า